สงครามและความขัดแย้งที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทั่วทุกมุมโลกตอนนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า เทคโนโลยีหรือการทหาร จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลกครั้งใหญ่ ที่เราพอจะคาดการณ์ได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสภาพรวมทั้งหมดนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ นี่คือภาพรวมที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการมองภาพใหญ่ของโลกกันก่อน ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วไปเจาะลึกผู้เล่นหลักทั้ง สามขั้วอำนาจ จากนั้นจะไปดูกันว่าสมรภูมิรบยุคใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ได้ยังไงบ้าง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันด้วยแนวคิดหลักที่ผมว่ามันคมคายมาก ๆ เลย ประโยคนี้เปรียบเปรยได้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า ถึงแม้อำนาจของสหรัฐจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว แต่ช่วงเวลาที่อันตรายและร้อนแรงที่สุดก็คือตอนนี้นี่แหละครับ ช่วงเวลาที่อเมริกากำลังดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้ แล้วคำว่าดวงอาทิตย์เลยเที่ยงวันเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ก็คือเราต้องย้อนกลับไปดูระเบียบโลกขั้วเดียวที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นพี่ใหญ่มาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งระเบียบโลกที่ว่านี้แหละครับ ที่ตอนนี้กำลังถูกท้าทายอย่างถึงรากถึงโคนเป็นครั้งแรก ถ้าเราลองดูไทม์ไลน์นี้ดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าความตึงเครียดในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นนะครับ แต่มันค่อยๆ ก่อตัวมานานหลายปีแล้ว ตั้งแต่จุดที่อเมริกาพีคสุดๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประกาศในเอกสารเลยว่า จีนคือคู่แข่งคนสำคัญ แล้วก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสารพัดความขัดแย้งที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ครับ เอาละครับ มาเจาะลึกกันที่ผู้เล่นหลักรายแรกหรือก๊กที่ หนึ่ง กันเลย นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าให้เปรียบเป็นตัวละครในสามก๊กก็คงหนีไม่พ้นโจโฉครับ คือเป็นผู้กุมอำนาจเดิมที่ตอนนี้กำลังถูกท้าทายอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอำนาจของอเมริกาจะมาจากเสาหลักๆ อยู่ ห้า ต้นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทหารที่ไม่มีใครเทียบ เศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง การเข้าถึงคนเก่งๆ และทรัพยากร อิทธิพลทางวัฒนธรรมอย่างฮอลลีวูดหรือแม้แต่สิทธิพิเศษใน ยู เอ็น แต่ลองดูสถานะตอนนี้สิครับ ทุกต้นกำลังสั่นคลอนและถูกท้าทายพร้อม ๆ กันเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลย และเพื่อตอกย้ำว่าอเมริกาจริงจังกับการแข่งขันครั้งนี้แค่ไหน ดูตัวเลขนี้สิครับ ยี่สิบสอง ในเอกสารยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติฉบับล่าสุด ที่มีความหนาแค่ สามสิบสาม หน้า มีการพูดถึงประเทศจีนมากถึง ยี่สิบสอง ครั้ง โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าทุกอย่างตอนนี้โฟกัสไปที่คู่แข่งรายนี้จริง แล้วพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนโยบายต่างประเทศของอเมริกาก็เลยต้องปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ หลักๆก็คือ สาม ข้อนี้เลย หนึ่ง คือไม่เป็นตำรวจโลกแล้ว จะเข้าไปยุ่งเท่าที่จำเป็นจริง ๆ สอง คือยอมรับว่ามีมหาอำนาจอีกขั้วที่ต้องคานอำนาจกัน และ สาม คือผลักภาระให้เพื่อนๆ หรือพันธมิตร ไปจัดการดูแลความมั่นคงในบ้านตัวเองกันมากขึ้น เอาล่ะครับ จบจากโจโฉไปแล้วก็ต้องมาถึงคู่ปรับคนสำคัญ นั่นก็คือก๊กที่ สอง ประเทศจีน ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเป็นสามก๊กก็ต้องเป็นเล่าปี่ครับ คือเป็นผู้ท้าชิงที่แม้จะไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โต แต่ก็มีความทะเยอทะยานสูงมาก ที่จะขึ้นมาครองบัลลังก์ให้ได้ จะเห็นว่าจีนเองก็กำลังสร้างเสาหลัก ห้า ต้นของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ แต่สถานะนี่สิครับ ตรงกันข้ามกับอเมริกาโดยสิ้นเชิง ทุกอย่างกำลังอยู่ในช่วงกำลังผงาด ไม่ว่าจะเป็นการทหาร เศรษฐกิจ การเข้าถึงทรัพยากรผ่านโครงการ Belt and Road Initiative Soft Power ผ่านการลงทุนต่างๆ และแน่นอนสิทธิวีโต้ใน ยู เอ็น เรียกได้ว่าเป็นการท้าชนกันแบบหมัดต่อหมัดเลยครับ แต่ยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยไม่ใช่แค่การตั้งรับนะครับ ต้องบอกว่ามันคือการรุกกลับแบบเต็มรูปแบบเลย เป็นการเดินเกมเพื่อปิดล้อมเขตอิทธิพลของสหรัฐอย่างเป็นระบบ ผ่านเส้นทางเศรษฐกิจและโลจิสติกใหม่ๆทั่วโลก ลองนึกภาพตามไหมครับ จีนกำลังทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือไปสร้างท่าเรือน้ำลึกในอเมริกาใต้ ซึ่งก็คือหลังบ้านของอเมริกาเอง สอง คือเข้าไปลงทุนในเส้นทางเชื่อมมหาสมุทรอย่างคลองปานามา แล้วก็ยังจะสร้างคลองใหม่ที่นิการากัวอีก และที่เหนือไปกว่านั้นคือการจับมือกับรัสเซีย เพื่อบุกเบิกเส้นทางเดินเรือใหม่ ผ่านขั้วโลกเหนือเลยครับ เอาล่ะครับ เรามีโจโฉแล้ว มีเล่าปี่แล้ว แล้วก๊กที่ สาม ล่ะ หลายคนน่าจะเดาว่าต้องเป็นรัสเซียแน่ๆเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนคำตอบอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดกันครับ เพราะถ้าว่ากันตามจริงแล้วเนี่ย ขนาดเศรษฐกิจของรัสเซียยังเล็กเกินไปที่จะลงมาเล่นในเกมระดับนี้ได้ครับ และกลุ่มที่ สาม ที่น่าประหลาดใจก็คือ กลุ่มประเทศมุสลิมที่กำลังรวมตัวกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ นี่ไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับ แต่เป็นเครือข่ายของชาติมุสลิม ที่นับวันจะยิ่งร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่น ตั้งแต่ตะวันออกกลางไปจนถึงเอเชียเลยทีเดียว และนี่ไม่ใช่แค่การจับกลุ่มกันหลวมๆนะครับ แต่มันเป็นการทำข้อตกลงทางทหารที่จริงจังมาก อย่างกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับหรือ จี ซี ซี ก็มีข้อตกลงป้องกันร่วมกันคล้ายๆนาโต้เลย หรืออย่างซาอุกับปากีสถานก็มีข้อตกลงทางยุทธศาสตร์ร่วมกัน แถมยังมีข่าวว่าตุรกีอาจจะเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังสร้างศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่ขึ้นมาบนเวทีโลกอย่างเงียบๆครับ พอมีสามก๊กแบบนี้แล้วเนี่ย ภาพของสงครามมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ มันจะไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่ สาม แบบที่ทหารยกทัพมารบกันตรงๆ อย่างที่เราเคยจินตนาการ แต่มันจะเป็นสงครามเย็นรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมมากครับ นี่คือหัวใจสำคัญของยุคนี้เลยครับ ก็คืออเมริกากับจีนเนี่ยจะพยายามไม่รบกันเองโดยตรง แต่เกมที่แท้จริงคือการแข่งขันกันเพื่อดึงก๊กที่ สาม หรือก็คือโลกมุสลิม มาเป็นพันธมิตรของตัวเองให้ได้มากที่สุด ผ่านทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นสงครามตัวแทน เศรษฐกิจ หรือเทคโนโลยี และสมรภูมิรบยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนพื้นดินแล้วนะครับ มันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นขั้วโลกที่น้ำแข็งละลาย แล้วกลายเป็นเส้นทางการค้าใหม่ๆ ให้แย่งชิงกัน ใต้ทะเลลึกที่มีทั้งแร่หายากและสายเคเบิลอินเทอร์เน็ตที่เป็นหัวใจของโลก อวกาศที่ใครคุมดาวเทียมได้ก็คุมข้อมูลได้ และสุดท้ายที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือโลกไซเบอร์ ที่กลายเป็นสมรภูมิสงครามเศรษฐกิจและการจารกรรมไปแล้วเรียบร้อยครับ โอเค พอเห็นภาพรวมทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราล่ะ ในฐานะคนทำธุรกิจหรือนักลงทุน เรื่องทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง เราจะเอาตัวรอดในโลกใหม่นี้ได้ยังไงบ้าง มีการสรุปออกมาเป็น หกดี ที่เราต้องจับตาดูให้ดีเลยครับ หนึ่ง คือ destabilization หรือความไร้เสถียรภาพทางการเมืองที่จะเกิดบ่อยขึ้น สอง. disruptive tech คือความเสี่ยงฟองสบู่แตกของเทคโนโลยี สาม. decoupling คือ supply chain โลกจะแยกออกจากกัน สี่. de-dollarization คือเงินดอลลาร์จะสำคัญน้อยลง ห้า. demographic change คือโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไป และสุดท้าย degradation of environment คือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะรุนแรงขึ้น ทั้งหมดนี้คือความเสี่ยงและโอกาสที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ
และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่เราต้องถามตัวเองก็คือสำหรับโลกที่กำลังจะมาถึงนี้ เราพร้อมกันแล้วหรือยัง
และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่ทั้งน่ากลัว และก็ชวนให้คิดตามมากๆเลยครับ ที่บอกว่าข่าวร้ายก็คือปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้ แต่ข่าวดีก็คือ ปีหน้าอาจจะยังง่ายกว่าปีถัดไปซะอีก ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นชัดเลยครับว่า เรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความท้าทายที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และการเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดครับ